สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องของเรา วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับรถยนต์ใหม่ล่าสุดจาก Suzuki ที่หลายคนรอคอยกันมานานนั่นก็คือ Suzuki Minibus รุ่นปี 2025 รถตู้ขนาดกลางที่มาพร้อมดีไซน์ล้ำสมัย ความสะดวกสบายและเทคโนโลยีที่ตอบโจทย์การใช้งานทั้งในเมืองและเดินทางไกล เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับใครที่กำลังมองหารถสำหรับธุรกิจหรือครอบครัวใหญ่ เริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอกกันก่อน Suzuki Minibus 2025 มาในดีไซน์ที่เรียบง่ายแต่มีความแข็งแรง ทันสมัยกระจังหน้าออกแบบใหม่ให้ความรู้สึกพรีเมียมมากยิ่งขึ้น ไฟหน้าเลดรูปทรงเฉียบคมพร้อมไฟ daylight ที่เพิ่มความปลอดภัยและโดดเด่นในทุกการเดินทาง ตัวถังรถมีให้เลือกหลายสีไม่ว่าจะเป็นขาวเงินเทาหรือฟ้าเมทัลลิกล้ออลลอยขนาด 15 นิ้วถูกออกแบบมาเพื่อเพิ่มสมรรถนะการยึดเกาะถนนในทุกสภาพถนน เมื่อเปิดประตูเข้ามาด้านในต้องบอกเลยว่าความกว้างขวางของห้องโดยสารคือจุดขายของรุ่นนี้เลยครับ เบาะนั่งทั้งหมด 11 ที่นั่งจัดวางอย่างลงตัวให้ความสบายทั้งผู้ขับและผู้โดยสาร ไม่ว่าจะนั่งตอนหน้าตอนกลางหรือตอนท้ายพื้นที่วางขากว้างขวางพนักพิงปรับองศาได้ และเบาะนั่งวัสดุผ้าเกรดดีให้สัมผัสนุ่มสบาย ติดตั้งแอร์ทุกแถวกระจายความเย็นทั่วถึงแม้ในวันที่อากาศร้อนจัด ในส่วนของคอนโซลหน้า Suzuki ออกแบบมาให้ใช้งานง่ายและดูดีหน้าจอ Infotainment ระบบสัมผัสขนาด 8 นิ้วรองรับบลูทูธ USB และการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนทั้งระบบ iOS และ Android ระบบเสียง 6 ลำโพงให้คุณภาพเสียงที่น่าประทับใจเหมาะกับการฟังเพลงหรือใช้แนะนำเส้นทางขณะเดินทางไกล มาดูเรื่องเครื่องยนต์กันบ้าง Suzuki Minibus 2025 ใช้เครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ลิตร 4 สูบให้กำลังสูงสุด 105 แรงม้าส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ 4 สปีดซึ่งถือว่าเพียงพอสำหรับการใช้งานทั้งในเมืองและนอกเมือง อัตราเร่งตอบสนองได้ดีแม้บรรทุกผู้โดยสารเต็มคันก็ยังคงขับขี่ได้อย่างมั่นใจ ระบบกันสะเทือนหน้าแม็กเฟอร์สันสตรัทและด้านหลังแบบ leaf spring รองรับน้ำหนักได้ดีและให้ความนุ่มนวลในการเดินทาง ด้านความปลอดภัยซูซูกิจัดเต็มเช่นกันมีทั้งระบบเบรก ABS พร้อม EBD ถุงลมนิรภัยคู่หน้ากล้องมองหลังและเซ็นเซอร์ช่วยจอดด้านหลังช่วยเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ทุกเส้นทาง โครงสร้างตัวถัง TECT แข็งแกร่งรองรับแรงกระแทกจากทุกทิศทางเพื่อความปลอดภัยของผู้โดยสาร ในด้านการประหยัดน้ำมัน Suzuki Minibus รุ่นนี้สามารถทำได้เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 13-14 กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งถือว่าประหยัดมากเมื่อเทียบกับรถในกลุ่มเดียวกัน และยังรองรับน้ำมัน E20 อีกด้วยทำให้ช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายในการเติมเชื้อเพลิงในระยะยาว อีกหนึ่งความน่าสนใจของ Suzuki Minibus 2025 คือความสามารถในการดัดแปลงและปรับใช้ตามความต้องการ ไม่ว่าจะนำไปใช้ในธุรกิจรับส่งพนักงาน โรงเรียนหรือปรับแต่งเป็นรถแวนสำหรับครอบครัวใหญ่ก็สามารถทำได้ง่าย ชิ้นส่วนภายในหอลายจุดสามารถถอดออกหรือพับเก็บได้ เพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระหรือวางอุปกรณ์ต่างๆ ได้หลากหลาย ราคาจำหน่ายของ Suzuki Minibus 2025 ในประเทศไทยเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 799,000 บาท ถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่าเมื่อพิจารณาจากสิ่งที่รถรุ่นนี้ให้มา ไม่ว่าจะเป็นขนาดความจุความประหยัดและความสะดวกสบายครบถ้วน สำหรับใครที่กำลังมองหารถที่ตอบโจทย์การใช้งานในหลายรูปแบบ มีความอเนกประสงค์ราคาย่อมเยา และไว้ใจได้ Suzuki Minibus รุ่นปี 2025 คือตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามครับ ทั้งดีไซน์ความประหยัดสมรรถนะและความปลอดภัยรวมไว้ในรถคันเดียวแบบครบครัน ถ้าชอบรีวิวนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดรีวิวรถใหม่ๆที่น่าสนใจแบบนี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับ หากต้องการให้เพิ่มฉากแอคชั่นเสียงดนตรีหรือคำพูดประกอบสำหรับการตัดต่อวิดีโอ บอกได้เลยนะครับ